มีคำถามมาให้ช่วยตอบอีกแล้วค่ะ สมมติสถานการณ์ว่าเราอยู่บ้านเราแล้วก็มีแขกมาเยี่ยมที่บ้าน แล้วเราก็เลี้ยงกาแฟเขา ทีนี้เราอยากจะเติมกาแฟให้แขกของเรา แล้วเราก็ถามแขกว่า Vill du ha mer kaffe? Vill du ha mer kaffe? คุณอยากได้กาแฟเพิ่มไหม และถ้าแขกของเราคนหนึ่งตอบว่า Det är bra så tack. Det är bra så tack. คุณคิดว่าเขาจะหมายความว่าอย่างไร ข้อแรก ดีเลย ขอบคุณนั่นแปลว่าเขาต้องการให้เราเสิร์ฟให้เลยนะคะ ข้อสอง อร่อยมากเลย ขอบคุณก็หมายถึงว่ากาแฟอร่อยมากเขาอะอยากให้เราเติมให้เราอีก และข้อสาม เขาบอกว่าไม่ล่ะ พอแล้ว ขอบคุณมาก แปลว่าเขาไม่ได้อยากได้เพิ่ม คุณคิดว่าจะตอบข้อหนึ่ง ข้อสอง หรือข้อสามคะ ตอบข้อไหนดีคะ เขียนคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้นะคะ และเดี๋ยวครูวิจะทำคลิปมาเฉลยอีกทีนึงค่ะ ถ้าใครชอบโพสต์ลักษณะนี้เป็นการถามแล้วก็ให้ตอบ แล้วครูบิบิมาเฉลยทีหลังเนี่ย ก็ช่วยเขียนคอมเมนต์มาบอกนะคะ ครูบิจะได้ทำขึ้นมาอีกเยอะๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ